สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Variety รายการดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลเรื่องสุขภาพดีท็อกซ์นะครับ และผู้ที่ใช้ อาหารเสริมประเภทนี้แล้วได้ผลจริงนะครับ มาร่วมรายการกับเรา ขอเชิญแขกรับเชิญของเรานะครับ ทางพี่บุญมีนะครับ ชนะภัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอพี่บุญมีมาแชร์ประสบการณ์การใช้ไฟโตวี่กับเราหน่อยครับ
ก็นิดหน่อยนะครับ คือหลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัวยาที่เกี่ยวกับทางด้านดีท็อกซ์นะ ร่างกายอยู่หลายยี่ห้ออยู่ สุดท้ายแล้วเราก็ มาพบว่า ไฟโตวี่ดีท็อกซ์ตัวนี้ มันตอบโจทย์ในสิ่งที่ เราต้องการ อย่างเช่นการปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อเราเคยเป็นแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุ แต่พอเราทานตัวนี้ปุ๊บ อาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เราเคยเป็นอยู่เนี้ยกลับไม่เป็นอีก แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายก็เป็นระบบขึ้น ส่วนปัญหาต่างๆที่ตามมาที่ได้ผลก็คืออย่างเช่นเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยที่เราเคยใส่ไม่ได้ ปัจจุบันเราก็สามารถที่จะนุ่งได้ใส่ได้ หรือว่าพอเราเดินตาม ไปบ้านเพื่อนฝูงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเราผอมลงเป็นเพราะอะไรเงี้ย ปัญหาก็คือว่าเราได้ใช้สินค้าตัวนี้ ผมว่าสินค้าตัวนี้โอเคครับ
อืม
เนี่ยผมก็เลยอยากจะลอง บอกต่อว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ดูเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่
ครับ
ได้ผล
ครับก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลากหลายมากมายเลย และตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้น
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
เรียบร้อย
ขับถ่ายก็เป็นเวลา
ขับถ่ายดีขึ้นเป็นเวลาครับ
ครับโอ้ นอกจากเรื่องระบบขับถ่ายขับล้างสารพิษแล้วยังได้เรื่องของสุขภาพน้ำหนักลดลง
สุขภาพน้ำหนักลดลงถูกต้องครับ
โอ้ครับ ตัวนี้ได้หลายอย่างจริงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ
เนี่ย
แนะนำมีอะไรบอกต่อทางเพื่อนๆบ้างครับ
ก็ขอให้เพื่อนๆลองรับประทานดู คือจริงๆแล้วทุกคนต้องลองดู เพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยจะพูดไปมันก็เหมือนกับที่บอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็น คุณต้องลองทำดูลองดื่มดูและจะได้ผลตามที่คุณต้องการครับ
แล้วรสชาติเป็นไงครับ
รสชาติสุดยอดครับเป็นน้ำผลไม้รสกีวี
อ๋อ
ครับ
อืมครับโอเคกินง่ายนะครับ
กินง่ายครับ
โอเคสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้ในรายการของเราเลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเรามีสาระที่ดีมาบอกต่อกับท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ